แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาเขาเริ่มมองเห็นคุณค่าที่นี่แล้วไง
ใช่ครับ
วาง วาง ไม่นะ ยิงชุ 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 ยิง
เนี่ยตะกร้อเนี่ย ทำไมอ่ะ ระวังมันจะตักได้นะคุณนาย แต่ผักด้วยไหม
มองไม่เห็นไฟ
พี่นี่มาขายทุกวันไหมครับเนี่ย
เพิ่งมาได้สามวันค่ะ
อ๋อปกติคนเยอะไหมครับแต่ละวัน
เยอะค่ะ
อืม
สี่สิบ
โอ้โหครับเพิ่งมาหรือเคยมาเที่ยวอะไรยังครับเนี่ย
มาสองรอบแล้วค่ะรอบนี้รอบที่สาม
อ๋อครับ
ติดใจธรรมชาติ อ้อมกอดเขาปู่เขาย่า
อ่า ขนาดมาเล่นน้ำยังเอาเอาลอตเตอรี่มาขายด้วยนะครับ
ได้สองอย่าง
แล้วขายขายดีไหมครับแต่ละวันนะพอได้เนาะ
ขายได้ค่ะ
นะฮะช่วงที่ว่ามีอ่า
ดีค่ะ หนูที่แรกหนูไม่รู้ว่าเขามาแล้วทีนี้
เอ่อ
ลูกสาวขายอยู่บ้านเขาเขาของมาส่งอย่างนี้เนี่ย
อื
แล้วมาเห็นแม่เขาทำอะไรทำไมคนเยอะจัง
ม เอ่อกลับอยู่บ้านกับอยู่ตรงนี้อันนี้ขายดีกว่ากัน อยู่ที่นะ
ตลาด มันเพราะหนูลงตลาดกับอันนั้นก็
อืม
อันอันนี้ถ้าคนเยอะก็ได้อยู่ค่ะได้
ครับ
ได้เยอะอยู่
แต่พอได้ขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนมากคนเยอะจะเป็นวันอะไรครับวันหยุดใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์ค่ะวันหยุด
อืม ฮะครับ แต่ก็พอได้ขายอยู่ประมาณ
มาตอนบ่ายสองอะค่ะ
บ่ายสอง
ลูกค้าก็เรื่อย
เอ่อวันธรรมธรรมดานี่ประมาณกี่โมงเนี่ยจะมีเด็ก และผู้ใหญ่อ่าพาเด็กมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ประมาณกี่โมงครับ
ๆเริ่มบ่ายโมงค่ะ
เริ่มบ่ายโมงเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ แล้วดีใจไหมเห็นอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของบ้านเรานะฮะ
ดีใจค่ะ ได้ได้ตังค์ด้วยมีรายได้
เออ ใช่เราอยู่แถวนี้เราจะ
ค่ะ
มีรายได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เด็กก็ได้เล่นน้ำ
โอ้
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวกันเนาะธรรมชาติ
ครับผม
ธรรมชาติบ้านเรานะคะ
เป็นไงครับสวยงามบ่
สวยค่ะ แลนด์มาร์ควังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์มานะคะ
อืม
มาเที่ยว
อืม
ตอนแรกลูกหลานก็ว่าเนาะเออ ยายมันมีน้ำตรงเนี้ยใสเหมือนน้ำตกเลยเล่นได้บ่เสือก็เลยมา
อ่า
มาเบิง
ครับ
รอบนี้รอบที่สามแล้วจ้า
อืม แต่ปกติลูกหลานก็ชวนมาทุกมื้อเล่นบ่ครับ
ใช่จ้าลูกหลานเขามา
เราเป็นยังไงหน้ามันลึกมันอหย่างบ่ครับนะ
น้ำก็น่าเล่นนะไม่อันตราย
ครับบ่ลึกกันบ่
น้ำน่าเล่น ใช่ น้ำไม่ลึกค่ะ ไม่อันตราย น้ำใส
อืม
ธรรมชาติล้วนๆจ้า
สวยงามเนาะ
สวยงาม
อยากอยากฝากบอกเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกหลานอะไรช่วยกันเก็บขยะไหมครับ
สวยงามจากธรรมชาติ เชิญนะคะ ยินดีนะคะ ใครจะมาเที่ยวแลนด์มาร์ควังโป่งค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็เรามาเที่ยวแล้วก็รักษาความสะอาดไปด้วยเนาะ เราเจอเศษขยะ
อืม
เราเจอเศษถุงเราก็เก็บ เก็บไปเนาะ รักษาธรรมชาติไปด้วย ฝากนะคะ ฝากลูกหลานที่มาเที่ยว ทุกคนที่มาเที่ยว เพื่อนที่มาเที่ยวนะคะ ช่วยกันเก็บขยะด้วย